นี่คือข้อความเสียงสุดท้าย ถึงน้องสาวที่น่ารักของผมทุกคน อยากจะบอกว่ารักนะ ฮิกะ ฟาร์ม การ์ตูน อาคิระ นุก ข้าว หรือทุกคนที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อออกไป และโดนนับว่าเป็นน้องของผม อยากจะบอกว่ารักนะ รักทุกคนมากๆ แล้วไม่ต้องห่วง ไม่ถึงปี น่าจะแค่สัปดาห์เดียว หรือว่าน่าจะแค่ไม่กี่วัน เพราะผมจะต้องส่งโทรศัพท์ของผมไปที่กรุงเทพ และมีโชคดีของผมอยู่ที่อาของผมเป็นช่างซ่อมโทรศัพท์ และโชคดีของผมอีกโชคดีหนึ่งก็คือ ยังมีอะไหล่พอซ่อมไอ้นี่โทรศัพท์ผมได้อยู่ ก็เลยน่าจะไวนิดนึง ถ้าไม่ติดว่าไปรษณีย์เขาส่งของช้านะ ก็เอาเป็นว่าผมรักทุกคนนะ ผมรักทุกคนมาก ทั้งผู้ติดตามของผมและทุกๆท่านที่ดูคลิป
พูดแล้วซึ้ง
นี้อยู่ ถ้าฮิกะเขาเอามาทำเสียงอะนะ
น้องทำให้แล้วครับ
ก็มีแค่นี้แหละ ลาก่อน เดี๋ยวผมก็กลับมา รักทุกคนนะ
รักพี่เหมือนกัน
น้องก็รักพี่เหมือนกันนะสู้ๆนะคะพี่